สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> มาพบกับบ่าวโหลนครับ ผู้ใดเขาเบิ่งก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังกำลังกำลังใจให้ช่องครับ มื้อนี้ครับพามา เบิ่งตัวนี้ครับ พามาชมมะขามบอนไซ เห็ดมะขามบอนไซใส่เล็กๆน้อยๆครับ ผมจะมาคัดกิ่งออกครับ กิ่งหม่องใดเราสิบ่ต้องการนี่ หม่องติดงามมาสิครับครูบาอาจารย์มันว่า ติดระหว่าง ถึงกลางอย่างเงี้ยครับ นี่มีกิ่งขึ้นมาสิครับ คือคีมมุมเดียวเอาตรงเอาหม่องคีมนี่ออกครับ ประมาณนั้นนะครับ <laughs> หรือว่ากิ่งที่เราบ่เราบ่ต้องการออกครับ หรือกิ่งที่ เราต้องการอยู่แต่ว่ามันมันน้อย แต่เผอิญขึ้นตำแหน่งใหม่ที่ดีกว่าก็ ก็เอาตำแหน่งนั้นนะครับ นี่คือต้นนี้ มันขึ้นมาจังหวะมันได้ครับ เอาก็ไว้ซะก่อนครับ ปล่อย เอากดกิ่ง ปล่อยมันใหญ่ครับ ส่วนกิ่งใดที่ใหญ่เกินแล้วก็ทดไว้ครับ ต้นนี้หักลงทะลุทะลุลงกระถางไอ้กระถางลงดินแล้วครับ ลากทะลุกระถางแล้วลงดินครับ มันก็เลยใหญ่ยังหน่อยครับ ใหญ่แล้วอมลวดแล้วครับ งานนี่ผมเช็ดงาเมียน เมียนบ่บุญครับถ้าจำบ่ผิด ลวดมิดแล้วครับบ่เห็นลวดแล้ว งานนี้ต้องทดแล้วครับ บางกิ่งก็ต้องทดแล้ว เดี๋ยวผมเห็นเห็นโครงสร้าง ที่เราเฮ็ดกันไว้แต่ สองสามเดือนมาแล้วครับ ผมบ่แน่ใจว่าต้นนี้อยู่ในคลิปบ่ครับ ก็มีกับย้อนเบิ่งเอาครับ ซุมอยู่ในถุงดำกะผมเฮ็ดลงไปเปลี่ยนกระถางก่อนหน้านี้แล้วครับ จากถุงดำก็เป็นกระป๋องสี จากกระป๋องสีก็เป็น กระถางดำ ดำเหมือนกันแต่วันคนละครับ จากถุงเป็นกระถางแล้ว ก็ไปย้อนมาเอาครับ บางต้นก็ใหญ่บางต้นก็ตายบางต้นก็ บ่ใหญ่ บ่ใหญ่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยน งานนี้ต้องจำเป็นต้อง ทดแล้วครับ นี่งานในมือนี่ครับ ได้ขนาดแล้ว คาดว่า มือสิบังน้อยๆครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุน มาทางถนัดก่อน เอาแกะลวดออกเบิ่งแล้วกันว่าเฮาสิทดบ่ทดครับ เฮาอาจสิปล่อยมัน มง มงที่ลวดมงที่ลวดอันนี้ก็ให้มันเต็มแล้วก่อนจะทดก็ได้ครับ ถ้าเอาทดตอนนี้มันสิบ่เนื้อเยื่อมันสิบ่เต็มเลยครับ นี่คืออีกข้อหนึ่งที่ผมเจอมาคือจังต้น สิปล่อยไว้กันตอนนี้ครับ ลวดผมมิดละเดี๋ยวผมแกะลวดก่อน ว่ามันจะเข้าลวดต่อหรือว่าบ่เข้า นี่คือสิบ่เข้าแล้วต้นนี้ มือสิบังน้อยๆครับ ช่วงนี้ก็สิมีประมาณนี้แหละครับคลิป เดี๋ยวสิเหียหายไปเฮ็ดมะขามกับพี่ต้องมีต้นมะขามเนี่ยสิแหละครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันครับ เราจะเป็นต้องปล่อยฟูกับปล่อยฟูก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาทดกัน ผมว่าต้องประคองลวดไว้ครับ ที่แรกว่าจะประคอง ต้องประคองสองสองกิ่งไว้ ลวดเก่าเนี่ยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเขาลวดประคองกิ่งไว้ก่อนครับเพราะว่าอย่ามันหักมันยังนะครับ มันในเนี่ยอย่าให้เบิ่งครับ ไกลๆเลย เห็นไหมครับ มันลวดเป็น เนี่ย นี่ อย่ามันหักครับ กิ่วครับโพดครับ เอาครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประคองถิ่มไว้ กิ่งนี่อย่าเพิ่งสนใจมันครับ จะปล่อยไปเพราะว่ามัน บ่ปันไดครับ เดี๋ยวไปกินเมน กิ่งนี่กัน งานเขาลวดไปแล้วครับ ก็สิปล่อยไว้ก่อน กิ่งหน่อยนี่เอาออกครับ นี่ก็ออกครับ เราไปกิ่งเดียว เก็บแผลจักหน่อยครับ เก็บ โอเคครับ คือเสียได้ซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้ สำหรับต้นนี้ มันอาจสิกงเกงกงเกงตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะตัดทดอยู่แถวๆนี้ครับตอนนี้ พอตัดปุ๊บ เห็นรายละเอียดลงมาแถวๆนี้ครับ ค่อยว่ากันครับให้มันเต็มก่อนครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์นะครับสวัสดีครับ